ซื้อของจ่ายเงินอยากได้ของดี ซื้อของที่มีคุณภาพ ของที่เป็นของแท้ของจริงแน่นอน สวัสดีครับผมอาคมคาวตองครับผู้จัดจำหน่ายอาหารเสริมคาวตองแมค วันนี้เหมือนเดิมครับก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้งหลายไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอที่ผมได้ออกไปเยี่ยมผู้ที่ได้ดื่มได้ทานอาหารเสริมคาวตองแมคแล้วได้ผลมาบอกกล่าวเล่าเป็นวิทยาทานให้กับหลายท่านได้รับฟังกัน อย่าลืมนะครับติดตามฟังกันให้จบ แล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟังและตัดสินใจไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิโรจน์ครับ
เป็นคนพื้นที่พื้นเพเดิมที่ตะกัวป่าหรือว่า
ไม่ใช่เป็นคนประจวบแต่มาอยู่ตะกัวป่านี่ประมาณ32
พี่วิโรจน์มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
บ้างก็มีเบาหวานหลักๆนี่เบาหวานก็เคยเป็นเนื้องอกในลำไส้ใหญ่
ครับเบาหวานนี่ขึ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ 147หลังจากกินคาวตองไป1 ขวดเหลือ135
ครับเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ครับ
เนื้องอกในลำไส้ใหญ่นี่ผ่าตัดมาได้เมื่อก่อนเนี่ยผ่าตัดมาเนี่ยผ่าตัดมันทายไม่รู้เรื่องเลยมันทายโอ้โหทายทำให้ทายมาก
ครับ
ไปหาหมอตัวที่กรุงเทพภูเก็ตเหมือนกัน
ครับ
หมอตัวเจอเนื้องอกในลำไส้ใหญ่แต่ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปผ่าตัดมา
เป็นเนื้องอกในลำไส้ใหญ่นี้หมายถึงว่าเป็นริดสีดวงลำไส้
ไม่ได้ไม่เป็นมันคนละอย่างครับคนละอย่างไม่ได้เป็นเนื้องอก
คนละอย่างครับ อันนี้เป็นเนื้องอกในลำไส้
ครับครับ
อาการมันแสดงออกมาเกี่ยวกับเนื้องอกลำไส้ใหญ่นี่มันออกมาแบบไหนครับ
มันขับถ่ายไม่รู้เรื่องอะมันถ่ายโอ้โหวันนึงการถ่ายระบบการถ่ายเนี่ยวัน7 คน 8 คน 7 คน 8 คนเป็น10ขาวตอง
พี่รู้จักคาวตองนี่จากที่ไหนครับ
จากแฟนเขากินก่อนแล้วก็แนะนำให้กิน
อ๋อแฟน หลังจากดื่มสมุนไพรคาวตองไปแล้วเนี่ย มีอาการกระทุ้งแบบไหนบ้างครับ
มันแต่กินทีแรกกินสัก2-3 วันแรกมันปวดมันปวดตำคอตำบาตำข้อตำโซนข้อจนข้อปวดเรื่องอะ
ครับ ครับ
ถ่ายแบบไร้สาระเลยนะ
ครับ
พอกินคาวตองเข้าไปแล้วผมกินเกือบ2 ขวดแล้วถึงจะเห็นผลนั่นเลยนะหมดไปขวดพอฟ้าแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เห็นผลแล้วที่นี่เป็นระบบระถ่ายเช้าปกติธรรมดาก็
แล้วก็ถ่ายมากไหมครับเช้ามา
ไม่ เช้านี้ก็ถ่าย
ธรรมดา
สองรอบจบกันนี่ 100% เลยเนี่ยคาวตองเนี่ยถ้าระบบขับถ่ายนี่แน่นอน 100% ระบบขับถ่ายเนี่ย
ครับ
ดีแน่นอน
ครับแล้วก็ อาการเคล็ดปวดเมื่อยก็
หายไป
หายไป นะครับแล้วการนอนหลับ
โอ้หัวค่ำสว่างเลยนะ
สบาย
สบายเลย
นะครับหลับรวดเดียวจบก็รู้สึกว่าเรามีความสดชื่นขึ้น ทางคุณพี่วิโรจน์รู้สึกพอใจไหมครับ
พอใจมากเลยแล้วพอใจทีเดียวเลยแล้วดีมากเลยแล้ว
คะแนน100นี่ให้กี่คะแนนครับ
ผมให้ไป90 ฟาเลยนะ95เลยเนี่ย
95เลยนะครับวันนี้ผมมานี่ผมไม่ได้จ้างพูดกี่บาทครับ
ไม่ได้จ้างอะไรเลย
พูดด้วยความเต็มใจ
พูดด้วยความเต็มใจแล้วพูด
ไม่มีเตรียมนะครับ
ไม่ ได้เตรียมเลย
ครับ
ไม่ได้ค่าจ้างค่าเอาแล้วไม่เอา
ขอบคุณคุณพี่วิโรจน์เป็นอย่างมากที่
ครับ
ให้ข้อมูลข่าวสาร กับทางทีมงานคาวตองนัมเบอร์วันนะครับ ก็ขออวยพรให้คุณพี่ไพโรจน์คุณพี่วิโรจน์นะครับ ร่วมวงมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณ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 ครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมรับฟังกันจนจบแล้ว ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและตัดสินใจ สั่งซื้ออาหารเสริมคาวตองแมควันนี้ได้ที่ผมอาคมคาวตอง ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-089-8381 081-089-8381 หรือว่าในกล่องข้อความด้านล่างใต้คลิปนี้ที่ผมได้ปักหมุดไว้โปรดสังเกตนะครับ อาหารเสริมคาวตองแมคของแท้จะมีลักษณะกล่องแบบนี้ นะครับ กล่องแบบนี้ ใต้ฝากล่องทุกกล่องจะมีลายเซ็นของผมอาคมคาวตอง มั่นใจว่าเป็นของแท้แน่นอน ถ้าไม่มีลายเซ็นผมให้สมมติฐานได้เลยว่าเป็นของปลอม 1 ขวดในราคา 1,200 บาท เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยแบบเก็บเงินปลายทาง สนใจก็ทักเข้ามาในกล่องข้อความหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผมอาคมคาวตอง ยินดีต้อนรับทุกข้อความทุกสาย สายไหนที่ไม่รับก็จะรีบโทรกลับในไม่ช้า ฝากอาหารเสริมสมุนไพรคาวตองแม็กเป็น ฝากอาหารเสริมสมุนไพรคาวตองแม็กให้กับพี่น้องทุกท่านให้มีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงกันทั่วหน้า